มีอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างนะคะพูดคุยกันกับคุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์พายพี่วีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องจอยแล้วก็ท่านผู้
ต้อนรับพี่วีด้วยข่าวดีแต่ตลาดไม่ตอบรับเลยอะ
ฟังด้วยนะครับ <laughs> มันมีข้อกังวลใจที่รออยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
อืม
ถึงแม้ว่า เรามาวิเคราะห์กันตัวเลข จี ดี พี ที่บวก สามจุดหนึ่ง ดีกว่าที่คาดนิดหน่อย
ค่ะ
ครับส่วนใหญ่ตลาดก็คาดไว้ประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันแรกก่อนน่าจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุด
อืม
ของไทยในปีนี้จากนี้ไปไตรมาสสองไตรมาสสามก็จะชะลอตัว จะลุ้นอีกทีหนึ่งไตรมาสสี่ แต่ก็ไม่ยังวางใจไม่ได้ด้วยตัวเลขของเศรษฐกิจโลกดังนั้นการที่เห็นตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสที่หนึ่งออกมาดีบางทีมันมันก็ยังมีความกังวลเรื่องการขยายตัวของเศรษฐกิจข้างหน้าอยู่ แล้วเราก็รู้นะว่าเศรษฐกิจไตรมาสหนึ่งส่วนหนึ่งมันก็เกิดขึ้นจากตัวเลขการส่งออกซึ่งเราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าไตรมาสหนึ่งส่งออกดีมาก โดยเฉพาะเดือนมีนาคมก็เป็นไปได้ครับว่ามีการเร่งการส่งออกก่อนที่มาตรการทางภาษีของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะเริ่มมีผลจริงๆในช่วงเดือนเมษายน และผลเนี้ยนะมันก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่า เมื่อมีการส่งออกหรือว่าประเทศที่มีการนำเข้าสินค้าไปเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีสต็อกสินค้าสูงอยู่พอสมควรเราเห็นตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสที่หนึ่งของสหรัฐอเมริกานะครับถึงแม้ว่า จี ดี พี ของเขาจะจะติดลบนะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าไอ้ที่ส่วนที่เป็นบวกอ่ะก็เป็นสินค้าคงคลังในประเทศสหรัฐที่ทำให้ จี ดี พี ของอเมริกาไม่ติดลบเยอะจนเกินไปในไตรมาสที่หนึ่ง ก็แสดงให้เห็นว่าสินค้าคงคลังที่เพิ่มขึ้นก็มาจากเรื่องของการนำเข้าจากประเทศอื่นๆก็รวมถึงการนำเข้าจากประเทศไทยด้วยนะครับอันนั้นเป็นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองวันนี้เราเราคงไม่มีใครคิดนะครับเมื่อเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยทาง
อืม
Moody นะครับได้มีการปรับอันดับเครดิตนะครับไม่ได้ปรับแค่แนวโน้มนะครับคราวนี้ปรับเครดิตเลยของ ประเทศสหรัฐอเมริกา
สหรัฐ
เป็นเจ้าสุดท้ายดีกว่าเพราะว่า
อืม
ตัว เอส แอนด์ พี แล้วก็ Fitch เนี่ยได้มีการปรับเอกอันดับเครดิตของอเมริกาลงมาพักหนึ่งละเป็นเป็นบางบางเจ้านี่เป็นสิบปีแล้วนะครับที่ปรับลงมาเหลือ
ฟิตเรตติ้ง
A สองตัว รอบนี้ของ ตัว S ตัว Moody เนี่ยมันดูเหมือนเป็น A นะครับแล้วก็แล้วก็ ตัว A แล้วก็ level เป็น double A ครับลงมาเป็นเหลือ เทียบเท่ากับ เอส แอนด์ พี คือ double A ของเรา triple B นะครับ มันเป็นการให้ อันดับเครดิตที่เป็น A สองตัวพร้อมๆกันสามเจ้าเป็นครั้งแรก
อืม
เห็นได้ยินมาว่าในรอบร้อยปี แล้วมันมีความสำคัญยังไงของประเทศไทยเราต้องบอกนิดนึงก่อนการจัดอันดับเครดิตของ Moody's เอส แอนด์ พี และ Fitch กับประเทศไทยไม่ได้มีความสำคัญ มากมายนัก นะครับมันมีความสำคัญในเชิง sentiment แต่แต่ในเชิงของผลกระทบใน real sector จริงๆมันจะน้อยเพราะว่าเราไม่ได้กู้เงินต่างประเทศครับแต่ของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขากู้เงิน ต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับอย่างพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐเนี่ยก็เป็น ต่างประเทศซื้อซะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศจีน หรือว่าญี่ปุ่นครับแคนาดา แล้วก็อีกหลายๆประเทศที่ร่วมกันซื้อนะครับพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาเนี่ยมีคน ต่างชาตินะครับถืออยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้สินภาครัฐทั้งหมดประมาณสามสิบหกล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับหนึ่งในสามเนี่ยเป็นของต่างชาติอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองว่าถ้า Moody ลดอันดับเครดิตเนี่ยความ การขายตราสารหนี้นะหรือขายพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะแพงขึ้นไหมและถ้าแพงขึ้น ดอกเบี้ยจ่ายของสหรัฐอเมริกาก็จะสูงขึ้น เขาก็อาจจะขาดดุลงบประมาณมากขึ้นแล้วก็วนมาเป็นหนี้ที่เพิ่มสูงขึ้นในอนาคตอันนี้เป็นข้อกังวลซึ่งจริงๆต่อให้ไม่ลดอันดับเครดิตหนี้ของภาครัฐของสหรัฐอเมริกาก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอยู่ละอันนี้คือเรื่องที่สอง
อืม ค่ะ
เรื่องที่สามเรายังคาดการณ์ไม่ได้อีกนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่กับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ในแต่ละประเทศเนี่ยจะได้ข้อสรุปอย่างไรถึงแม้ว่าในเบื้องต้นเนี่ยจะมีการเจรจากันไปแล้ว แต่ทรัมป์ดันออกมาพูดว่าภายในอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยถ้าประเทศไหนยังไม่ได้เข้ามาคุยรอบแรก
อืม เดี๋ยวส่งจดหมายให้ <laughs>
ก็จะไม่คุยแล้ว
อ่า
ผมว่าภายในสองอาทิตย์เนี่ยเราจะนัดตัวแทนทางการค้าสหรัฐอเมริกาเข้าไปคุยเนี่ยยากแล้วสมมติเขากำหนดมาให้เราเป็นตัวเลขเดิมคือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วจีนได้สามสิบลองนึกถึงภาพสิครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นคือคุณลบกันแต่ รากหญ้าหญ้าแพรกอย่างพวกเราเนี่ยโดนโดนผลกระทบไปเต็มๆดังนั้นมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้ามันโดนจริงๆนี่คือเรื่องใหญ่นะครับถึงแม้ว่าโอเคเทียบกันการส่งออกไปอเมริกาของบ้านเราเนี่ยคิดเป็น
อืม
สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ไม่ใช่ไม่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมดของบ้านเรานะครับไปอเมริกาแต่ว่ามันคิดเป็นต่อ จี ดี พี แค่ สองจุดสอง แต่อย่าลืมนะครับว่าอันนั้นเป็นผลกระทบโดยตรง เรายังไม่ได้คิดถึงผลกระทบโดยอ้อมถูกไหมครับว่าเอ๊ะแล้วบริษัทที่เป็น เอส เอ็ม อี ต้องเลิกจ้างพนักงานเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ที่ส่งออกไปอเมริกาเลิกจ้างพนักงานไปเท่านี้แล้วจะมีผลต่อการบริโภคของภาคประชาชนเท่าไหร่แล้วที่เขาเป็นหนี้ แล้วเขาไม่สามารถที่จะใช้หนี้ได้จะกลายเป็นหนี้เสียกับธนาคารมากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นผลกระทบโดยอ้อม เรายังเห็นภาพไม่ชัด ความไม่ชัดนี่แหละเป็นตัวทำร้าย ตลาดหุ้นไทยนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สาม
อืม
เพราะฉะนั้นรวมกันทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยทำให้ภาพการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่หนึ่ง ไม่ได้ช่วยตลาดหุ้นไทยเลย แล้วก็ยังคงอยู่ภายใต้ความเสี่ยง แล้วถ้าเราไปดู กำไรของบริษัทจดทะเบียนที่ออกมาในไตรมาสที่หนึ่งนะครับมัน มันไม่ได้แย่แต่มันไม่ได้ไม่ได้ดีแล้วก็มีการส่ออาการ ของการที่ตัวเลขจะแย่ลงนะครับอย่างเช่นพวกกลุ่มค้าปลีกเนี่ยเห็นบอกไตรมาสที่หนึ่งดีแต่เขาก็มีความรู้สึกว่าผู้บริหารนะครับเขาก็เริ่มออกมาพูดว่าไตรมาสสอง
อืม
ไตรมาสสามมันอาจจะเริ่มดูแย่ลงจริงเป็นหน้าฝนด้วยนะครับแล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวที่เริ่มชะลอตัวลงเนี่ยกลุ่มที่คือไตรมาสหนึ่งเนี่ยตัวเลขนักท่องเที่ยวยังไม่ชัดนะครับว่าเราลดลงแต่ไตรมาสสองตั้งแต่เมษามาพฤษภา ปรากฏว่าตัวเลขการท่องเที่ยวของเราลดลงอย่างชัดเจนดังนั้นไอ้การบริโภคของภาคเอกชนที่เคยดีจากการท่องเที่ยวในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยไตรมาสสองก็จะไม่ได้รับอานิสงส์ละก็เริ่มมีการพูดกันแล้วนะครับในในหลายๆอุตสาหกรรม ยิ่งจะทำให้เราต้องวิตกกังวล มากขึ้นไปอีกว่าเอ๊ะแล้วไตรมาสสองของเรามันจะขนาดไหน มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ยเราหวังไว้เยอะ
อืม
จะบอกว่าไม่เคยหวังก็ไม่ได้เนาะ
<laughs> หวังตลอด
เราก็หวังเราหวังตลอดนะครับแล้วก็เห็นมาตรการหลายๆอย่างที่ออกมา ผม ผมไม่ยังไม่เห็นที่ออกมานะครับขนาดใช้เงินจากการแจกเงินสองแสนล้านเนี่ย ก็ยังไม่เห็นเศรษฐกิจไทยจะกระเตื้อง ขึ้นมาได้คือมันไม่เกิดการที่เราใส่เงินเข้าไปแล้วมันโตได้ประมาณสักไตรมาสหนึ่งอ่ะแล้วไตรมาสต่อไปมันมันไม่ไปต่ออ่ะมันเป็นการเอาเงินละลายแม่น้ำนะครับ
อืม
ซึ่งไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ดังนั้นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลจะออกจากนี้ไปผมเชื่อว่าแล้วด้วยการที่มูดดี้เขาลดแนวโน้มเราด้วยนะครับ จะยิ่ง ใช้เงินน้อยลงนะครับแล้วการกระตุ้นเศรษฐกิจจะเป็นในวงจำกัดมากขึ้นซึ่งดีนะครับดีนะครับแต่มันก็จะไม่สามารถ กระตุ้นเศรษฐกิจได้โดยภาพรวมมันก็ไม่ได้คาดหวังกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐเท่านั้นผมกลัวว่า ไอเนี้ยหุ้นไทยวันนี้ลงเป็นเพราะว่าผมว่าเรื่องหนึ่งเลยคือโอเคมูดดี้ลดอันดับเครดิตอเมริกาแต่จริงๆเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับเขาเขาลดก็ลดไปแต่อันหนึ่งที่ผมว่ากลัวจริงๆคือที่ทรัมป์ออกมาพูดว่าถ้าใครยังไม่เข้ามาเจรจาซึ่งไม่ได้อยู่ที่เราอยู่ที่คุณน่ะก็คุณไม่เรียกให้ผมทำไงผมอยากเข้าตัวจะสั่นอยู่แล้วแต่คุณไม่เรียกถ้าสมมติถ้ามันไม่เรียกจริงๆขึ้นมาเนี่ย
อืม
ผมนึกภาพไม่ออกเลยนะครับว่าประเทศไทยจะโดน ภาษีระดับนี้เนี่ยเราจะผลกระทบขนาดไหนแล้ว แล้วมาตรการที่จะออกมาช่วยอ่ะ ก็บอกแล้วว่าอย่าแจกตังค์ <laughs> ใช่ไหมจอยเราเคยคุยกันแล้วใช่ไหมว่าระวังนะมันมีความเสี่ยงรออยู่ข้างหน้าอย่าใช้เงินเยอะเก็บเงินเอาไว้
อืม
เป็นสำรองเอาไว้หรือเป็นงบงบกลางเอาไว้อย่าเอาออกมาใช้ นี่กลายเป็นว่าเอาออกมาใช้ปุ๊บเนี่ยมันดึงกลับก็ดึงไม่ได้แล้วใช่ป่ะเพราะมันมันเป็นมันไม่ได้เป็นมาตรการ แบบต่อเนื่องนะมันเป็นมาตรการแบบตูมเดียวคุณแจกไปเลยแล้วประชาชนเขาได้ไปแล้วคุณจะไปเอาเงินคืนจากเขาก็ไม่ได้ไง มันก็เลยกลายว่าเราไม่มีเม็ดเงินที่จะมาช่วยเหลือ
อืม
specific อุตสาหกรรมที่ตัวอุตสาหกรรมเฉพาะเจาะจงที่ได้ผลกระทบจากเรื่องของมาตรการทางภาษีของทรัมป์อย่างเต็มที่พอทอมันพอมันบอกว่าพอเขาบอกว่าจะจะคุยได้หรือไม่ได้เนี่ยมันกลายเป็นว่าโอ้โห มันจะกระทบเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเป็นจุดหนึ่งที่ ที่ที่เป็นความเสี่ยงแล้วที่มองก็คือ กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเราเคยคุยกันต้นต้นปีต้นปีนะครับต้นปีคือเดือนมกราคมเนี่ย นักวิเคราะห์ยังคาดกันอยู่เลยนะครับว่าตลาดหุ้นไทยเราน่าจะได้ประมาณสัก
เก้าสิบห้าไหม
เก้าสิบเก้าสิบแปดเลยนะตอนนั้นนะพี่จำได้เก้าสิบเจ็ด
อ่ะเก้าสิบแปด
เก้าสิบแปดอ่ะอย่างน้อยอาเฉลี่ยเก้าสิบห้าบาทต่อหุ้นตอนนี้ก็ลงมาเหลือเก้าสิบเอ็ด อ่าจริงๆของเราเนี่ยมองไว้เก้าสิบสองตั้งแต่ต้นปีนะครับตอนนี้ต่ำกว่าที่เรามองละ ดูเสมือนหนึ่งว่าอาจจะลงไปแถวประมาณเก้าสิบอ่ะหรือจะต่ำกว่าเอาถ้าเรามองในมุมลบที่สุดเลยไอ้เรามองในมุมที่ดีที่สุดเลยคือเก้าสิบ ซึ่งเห็นอยู่แล้วนะครับดูจากการปรับประมาณการเนี่ยเก้าสิบบาทต่อหุ้นเนี่ยถ้าเราไปเทรดกันที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยที่ทำจุดที่ที่พยายามจะไปเทสรอบรอบที่ผ่านมานะครับ
อืมอืม
ปรากฏว่ามันอยู่ที่สิบสี่เท่าสิบสี่เท่าของ พี อี สิบสี่เท่าผมว่าแพงนะครับ นะฮะเพราะว่าเมื่อก่อนเราสิบเจ็ดเท่าเป็นเพราะว่าเรามีความสามารถในการทำกำไรดีแล้วตอนที่สิบเจ็ดเท่าของเราอ่ะเรากำไรสุทธิเราเกินร้อยบาทต่อหุ้นนะครับแต่วันนี้ความสามารถในการทำกำไรของเราต่ำถูกไหมครับเพราะเราต่ำกว่าร้อยบาทต่อหุ้นแน่ๆจะลงมาต่ำกว่าเก้าสิบด้วยเพราะฉะนั้นการเทรดสิบเจ็ดเท่าไม่ได้แต่ว่าเทรดสิบสี่เท่าเนี่ยเราไปดูเพื่อประเทศเพื่อนบ้านนะครับในเอเชียด้วยกันเนี่ยปรากฏว่า เขาเขาความสามารถในการทำกำไรของเขาดีกว่า จี ดี พี ของเขาโตดีกว่าแต่เขาเทรด พี อี สิบสอง สิบสามเท่านะครับกลายเป็นว่าเราก็เทรดพอๆเขาเลยครับซึ่งดูแล้วมันไม่ค่อยมีเหตุผลที่เราจะไปเทรด พี อี พอๆกับเขาอะนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
จอยลองคิดดูสมมุติว่าตลาดหุ้นไทยเราเอาให้แบบเก้าสิบบาทแล้วสิบสองเท่าเอาสมมติเอาลงกดลงมาสิบสองเท่าเลยมันก็ หนึ่งพันหกสิบ จุด หนึ่งพันหกสิบ จุดเนี่ย มันก็เป็นจุดที่ ทำโลไว้คราวที่แล้วอะครับ
อืม
แล้วถามว่าสิบสอง สิบสองเท่านี่มันแพงไหมผมว่าผมว่าไม่ถูกเลยดีกว่ามันเป็นแฟร์แล้วกันถูกจริงๆมันต้องลงมาสิบเท่าอันนี้สิบเท่าก็ลงมาเหลือเก้าร้อยมันก็จะเป็นจุดที่เราเคยคุยกันเนาะต่ำกว่า พันสองร้อย ไม้หนึ่ง ต่ำกว่าพันหนึ่งเมื่อวานนี้ผมไปงานที่ตลาดหลักทรัพย์ก็ได้งานของ
อืม
Money Expo ก็มีคนถามเหมือนกันที่คุณกวีให้ซื้อพันสอง ต่ำกว่าลงมาเนี่ยซื้อไปแล้วแต่ตอนนี้หุ้นลงต่อทำยังไง มันก็ลงจะต่ำกว่าพันสอง แค่นิดเดียวนะวันนี้
อ่า
ทำไมเนี่ยเป็น วี ไอ ยังไงเนี่ยตกใจเร็วจังเลยเอาแต่ก็เข้าใจเขาเพราะเขาไปซื้อหุ้นตัวที่มันลงแรงนะครับก็แต่ว่าก็เป็นหุ้นที่เราไม่ได้แนะนำแหละแต่เขาก็เขาก็ซื้อเพราะว่าเขาเชื่อมั่นในตัวหุ้นตัวนั้นก็เข้าใจได้แต่ว่า
<laughs>
ลงมาพันสอง ที่ต่ำลงมาเนี่ยตอนนี้เราถือว่าเราถ้าใครยังไม่ได้ซื้อตอนนั้นนะครับ
อืม
ที่เป็น วี ไอ นะครับใครยังไม่ได้ซื้อตอนที่หลุดพันสอง ลงมาแล้วเหลือพันหนึ่งอ่ะผมว่ารอบนี้การปรับตัวลดลงมารอบนี้นะครับแล้วลงไป ทยอยทยอยเก็บไปจนถึงแถวพันอ่ะผมคิดว่าน่าสนใจอยู่นะครับที่จะเป็นไม้แรกยังไม่ได้เปลี่ยนใจนะครับถามว่าแล้วกลุ่มไหนจะเป็นกลุ่มที่เราควรซื้อไม้ที่หนึ่งในแง่ของนักลงทุน
อ่า
value investor ผมมองผมมองเอาที่หนึ่งก่อนเอาต้อง
ค่ะ
defensive ก่อนนะครับต้องไต้องทนทานต่อ มาตรการทางภาษีของทรัมป์ได้ดีก่อนนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะเราดูมองในกลุ่มสื่อสารก็เป็น Advance สังเกตให้ดีครับ Advance จะยืนนิ่งมากนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็เงินปันผลค่อนข้างสูง ทิสโก้นะครับทิสโก้ก็ได้รับผลกระทบน้อยนะครับดีไม่ดีรถไฟฟ้าที่เข้าอเมริกาไม่ได้ก็อาจจะมาขายไทยที่ถูกลงถูกไหมครับตอนนี้รถไฟฟ้าจีนคือเข้าใจนะครับว่าอุตสาหกรรมเราจะมีปัญหาเพราะว่าเรื่องของส่วนประกอบชิ้นส่วนยานยนต์อะไรจะเจอรถนำเข้าจากจีนเข้ามาในราคาที่ถูกลงไปอีกแต่คนที่ปล่อยสินเชื่อก็ได้ประโยชน์ถูกไหมครับ ก็จะเป็นตัวทิสโก้ที่เขาสามารถที่จะมีเงินปันผลในระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กำไรค่อนข้างนิ่ง อันนี้สองตัวละแล้วก็ตัวที่สามก็จะเป็น ซี พี โอ นะครับตัวนี้ก็ชัดเจนครับผลประกอบการไตรมาสหนึ่งออกมาดี คิว สอง คงลดลงนะครับแต่ถ้าถามว่ากลุ่มค้าปลีกและขายสินค้าจำเป็นใครจะไปเก่งเท่า เซเว่น อีเลฟเว่น Lotus และก็ Makro ถือว่าเป็นสินค้าจำเป็นจำเป็นจริงๆนะครับจำเป็นจริงๆคือแค่นี้แหละที่ที่จำเป็นต้องใช้นะครับก็เป็น ซี พี โอ ส่วนตัวอีกตัวหนึ่งก็เป็นโรงพยาบาลนะครับก็จะมองไปที่ บี ดี เอ็ม เอส เพราะว่าเป็นกลุ่ม defensive ก็ที่สำคัญคือ คิว สอง คิว สาม กำไรจะดีด้วยนะครับเพราะว่าเป็นฤดูฝนฤดูฝนคนป่วยจะเยอะนะครับประกันจะซวยนะครับประกันเพราะว่านัก คนไข้จะใช้ใช้ประกันประกันสังคมด้วยประกันประกันกลุ่มด้วยนะครับแล้วก็ประกันส่วนตัวด้วยเนี่ยเข้าโรงพยาบาลเยอะอยู่พอสมควรนั้นโรงพยาบาลก็จะรายได้ดีในช่วง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม ก็เป็น ตัว ที่สี่นะครับตัวที่ห้าก็จะเป็นตัวกราฟนะครับในเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับซึ่ง แหมผมดีใจจังเลยคุณสารัตไปไปจับมือพอจะจับหุ้นขึ้นเลย
ไปเจอคุณทรัมป์
คุณคุณสารัตไปจับมือปุ๊บหุ้นขึ้นเลยนะครับหุ้นเด้งเลยแต่ว่าตัวนี้มี Advance ด้วยมีไทยคมด้วยซึ่งไทยคมจะมีธุรกิจใหม่แล้วนะครับก็คือได้ได้ยิงดาวเทียมดวงใหม่ถูกไหมครับแล้วก็มี Advance แล้วก็ล่าสุดไปซื้อหุ้น
อืม
K-Bank เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็พร้อมแล้วล่ะครับที่จะทำ
ค่ะ
Virtual Bank และ Virtual Bank เนี่ยเอ๊ะเห็นว่าจะประกาศจะประกาศเป็นทางการเงียบไปละแต่ผมว่า น่าจะน่าจะได้กลุ่มนี้แหละกลุ่มกราฟนะครับที่จะได้ Virtual Bank ด้วยนะฮะก็น่าจะเป็นตอบจอบตอบโจทย์นะครับ ซี พี โอ ก็จะเป็น Virtual Bank ด้วยนะครับก็จะมีประเด็นบวกเข้ามาด้วยเหมือนกันนั้นก็สังเกตได้ดูหุ้นห้าตัวที่ผมเลือกมาก็จะเป็นหุ้นที่ค่อนข้าง อ่า defensive นะครับมีปันผล
อืม
แล้วก็มีกระแสเงินสดที่ค่อนข้างดีนะครับส่วนกลุ่มท่องเที่ยวเช่น เอ โอ ที Centel Mint อะไรคนอาจจะหรือแม้กระทั่งนิคมอุตสาหกรรมอย่าง ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ยังเป็นที่น่าสนใจหรือแม้กระทั่งกลุ่มอสังหาริมทรัพย์อย่าง เอ พี ศุภาลัยเนี่ยยังเป็นที่น่าสนใจอยู่ไหมยังสนใจอยู่นะครับแต่ผมขออนุญาตเป็นไม้สองได้ไหมครับเพราะว่า ด้วยหุ้นกลุ่มนี้ยังได้รับผลกระทบ คิว สอง คิว สาม จากเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวที่ ลดลงแล้วก็เรื่องของการลงทุนโดยตรงนะครับที่ย้ายมาจากต่างประเทศจากผลผลกระทบของมาตรการทรัมป์เนี่ยมันยังไม่จบเพราะฉะนั้นมันก็ยังมีผลกระทบอยู่แล้ว คิว สอง คิว สาม เนี่ยตัวเลข จี ดี พี ที่แย่ลงก็จะกระทบกับหุ้นกลุ่มพวกนี้ครับเดี๋ยวเรารอให้มันลงมาต่ำกว่าพันจุดนะครับเราอาจจะเป็นไม้สองแล้วก็ซื้อหุ้นกลุ่ม ที่ผมพูดไปก่อนที่ผู้กลุ่มโรงแรมท่องเที่ยวกลุ่มอสังหาริมทรัพย์หรือว่ากลุ่มนิคมอุตสาหกรรมเราก็อาจจะไปซื้อในช่วงเวลานั้นช่วงนี้เราก็เลือก
ค่ะ
defensive เก็บเข้าพอร์ตก่อนครับ
ค่ะ ชัดเจนสรุปทั้งหมดเลยไหมพี่วีอ่ะจริงๆอยากให้มาจริงๆวันวันจันทร์ไม่เจอเดี๋ยวต้องขยับไปเจอวันอาทิตย์แล้วเนี่ย
จันอุ้ยจันจันหน้าเจออีกเปล่าอ่ะจันหน้าเราอย่าบอกว่าวัน
จันทร์หน้าจันทร์หน้ายังเจออีกจันทร์หนึ่งแล้วหยุดอีกจันทร์หนึ่งอีก
วันเกิดราชินียังอยู่อีกจันหนึ่ง มีวันเกิดราชินีใช่ไหมครับ
ใช่
เออเราเปลี่ยนวันไหมเราเปลี่ยนเป็นวันเสาร์ไหมจะได้เจอทุกวันจะได้
ดีไหมดีไหมคุณผู้ชมจะได้
จะไม่มีคนดูอ่ะจะไม่มีคนดูอ่ะวันนี้
นี่ก็คือแบบแหวกมามากเลยนะคะภารกิจพี่วีเนี่ยแน่นมากๆเลยแหวกมาเพราะว่าไม่ได้เจอกันหลายสัปดาห์แล้วไม่ได้แต่คุณผู้ชมคิดถึงแต่มาครั้งเดียวจัดให้ครบ
อ่าเข้าใจ
จัดให้ครบในทุกมุมมองในความเสี่ยงที่พี่วีประเมินนะเวลานี้พร้อมกับหุ้นไม้หนึ่งนะใครที่พลาดไปนะ
ครับผม ครับ อือฮึ
ไม้หนึ่งทำการบ้านรอได้เลยสำหรับรอบนี้นะคะบนความเสี่ยงที่มีความกังวลรออยู่ในมุมของพี่วีนะคะวันนี้ขอบพระคุณพี่วีมากๆค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจดทันไหมจดไม่ทันยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมดูคลิปย้อนหลังได้นะคะในมุมของพี่วีนะ